สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมทุ่ม 90 ล้านยูโรขอซื้อสตาร์ระดับคีย์แมนของบาร์เซโลนา มีข่าวล่าสุดนะครับว่าบาร์เซโลนานั้นสโมสรยักษ์ใหญ่จากแคว้นกาตาลันนะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะขายแฟรงกี้เดยองยอดมิดฟิลด์ของพวกเขาออกไปเพื่อระดมทุนเข้ามาในสโมสรในการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ จะทำให้แมนซิตี้นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงกับหูผึ่งแฟรงกี้เดยองเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนามาแล้ว3ฤดูกาลแต่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มในระดับที่ดีที่สุดของเขาอย่างสม่ำเสมอได้แต่เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ของการเงินทางสโมสรบาร์เซโลนาที่จะเข้ามาถึงขั้นวิกฤตณเวลานี้อีกทั้งยังมีดาวรุ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ก้าวขึ้นมาจากศูนย์อะคาเดมี่ของพวกเขาเองจึงทำให้มีข่าวออกมาว่าบาร์ซ่านั้นกำลังคิดเรื่องการขายดัชแมนรายนี้ออกไปเพื่อหาเงินเป็นทุนในการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพราะเขาคือหนึ่งในแข้งของบาร์ซ่าที่น่าจะทำเงินให้กับสโมสรมากที่สุดหากปล่อยออกไปซึ่งล่าสุดนะครับ ฟิจาเชสสื่อในแดนกระทิงดุมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสโมสรมหาอำนาจจากเวทีพรีเมียร์ลีกกำลังใช้โอกาสนี้ที่จะคว้าตัวของแฟรงกี้เดยองไปร่วมทัพว่ากันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาของซิตี้นะครับชื่นชอบฝีเท้าและก็เป็นแฟนตัวยงของอดีตสตาร์อาแจ็ครายนี้เป็นอย่างมากและยังมีความกระตือรือร้นที่อยากจะนำแข้งรายนี้มาสู่ทีมเพื่อให้มาเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมตลอดหลายปีต่อจากนี้ไป เนื่องด้วยฤดูกาลนี้นะครับน่าจะเป็นฤดูกาลขั้นสุดท้ายของกัปตันเฟร์นันดิโญแล้วในขณะที่เควิน เดอบรอยน์แล้วก็อินคายกุนโดกันจะเข้าสู่ เลข 30 แล้วซึ่งกวาร์ดิโอลารู้ดีว่าพวกเขากำลังต้องวางแผนให้ดีสำหรับเรื่องนี้เพื่อให้ทีมแข็งแกร่งและคว้าแชมป์ต่อไปได้อย่างต่อเนื่องตามการรายงานของสื่อดังกล่าวนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เดินหน้าสำหรับดีลการเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้สื่อเจ้าเดิมยังอ้างอีกว่าทีมเรือใบสีฟ้าได้ทุ่มเงินมากกว่า 90 ล้านยูโรให้กับบาร์เซโลนาพิจารณาเพื่อแลกกับการปล่อยรัสแมนรายนี้มาเล่นที่อังกฤษจึงมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่เรือใบสีฟ้าจะได้แข้งรายนี้มาร่วมทัพโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงว่าบาร์ซ่านั้นไม่ได้ขาดทุนจากดีลนี้เลยเพราะพวกเขาเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้เมื่อปี 2019 มาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 86 ล้านยูโรนั่นแปลว่าพวกเขาไม่ขาดทุนแม้แต่บาทเดียวอเลมานีผอ.กีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาเคยออกมาพูดถึงแผนการเสริมทัพของพวกเขาว่าพวกเขาไม่มีเงินในการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพราะฉะนั้นการปล่อยนักเตะบางรายอย่างเฟรงกี้เดยองออกไปอาจจะเป็นการเปิดประตูสำหรับโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ก็เป็นได้ในตลาดหน้าหนาวที่ถึงนี้มีเวลาเพียงเวลาเท่านั้นที่จะสามารถบอกได้ว่าข้อเสนอจากเรือใบสีฟ้าของเราจะได้รับการตอบสนองจากบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าหรือไม่แล้วแฟนเรือใบอยากได้ไหมล่ะครับแข้งรายนี้ดีหรือเปล่าคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเลยนะครับ ข่าวต่อมามีรายงานว่าแมนซิตี้กำลังเปิดศึกนอกสนามกับบาร์ซ่าในการแย่งตัวชาบี้ไซมอนครับอดีตเด็กปั้นในศูนย์ลามาเซียของบาร์ซ่าที่ตอนนี้เป็นนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่เจ้าตัวนั้นต้องการย้ายออกจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในกรุงปารีสหลังสัญญาของเขาสิ้นสุดลงไปหลังจบฤดูกาลนี้ฟิจเชสสื่อในแดนกระทิงดุรายงานว่าเรือใบสีฟ้าพร้อมเปิดศึกกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในแคว้นคาตาลันในการชิงตัวซาบี้ไซมอนมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของปารีสแซงต์แชร์แมงไซมอนวัย 18 ปีใช้เวลามากถึง 9 ปีในศูนย์ลามาเซียของบาร์เซโลนาตั้งแต่ปี 2010 และถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งในโลกลูกหนังที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในอนาคตแต่เจ้าตัวนะครับได้ตัดสินใจย้ายออกไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนหน้านี้เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาเพราะว่า อยากได้โอกาสในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ให้เร็วขึ้นตั้งแต่ย้ายไปที่เมืองหลวงของฝรั่งเศสไซมอนก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจมาตลอดกับทีมเยาวชนของเปแอสเชอีกครั้งหนึ่งก็ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเปแอสเชไปแล้วด้วยนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีเพียงอายุ 17 ปีกับ 9 เดือนเท่านั้นแต่อะไรก็ตามครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ไม่รับโอกาสอีกเลยในการเล่นกับทีมชุดใหญ่จากมาริซิโอ โปรเชติโนโดยถูกเรียกลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากที่เปิดตัวครั้งแรกนะครับไซมอนนั้นยังมีฟอร์มที่น่าประทับใจกับการลงสนามในทีมเปแอสเช รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีใน ยูฟ่ายูสลีกนะครับสามารถยิงได้ 2 ลูกจาก 4 เกมที่ลงสนาม แต่ด้วยเพราะว่าความที่สัญญาของเขานั้นกำลังจะสิ้นสุดลงไปหลังจบฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวนะครับก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไม่ขยายสัญญาออกไป อีกกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในกรุงปารีสเพราะหวั่นว่าจะไม่รับโอกาสในการลงสนามกับทีมชุดใหญ่ดาวรุ่งชาวรัฐแมนรายนี้จึงมีความคิดที่ จะไม่ย้ายกลับไปร่วมทัพกับต่างดาวอีกครั้งในขณะที่บาร์เซโลนาเองนะครับก็กำลังพิจารณาที่เซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวรุกวัย 18 ปีรายนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ง่ายซะแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเจอศึกหนักเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับที่กำลังจะฉกมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้มาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เรือใบสีฟ้าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีศูนย์ฝึกเยาวชนที่ดีที่สุดในโลกลูกหนังแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในการพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งให้กลายเป็นแข้งระดับโลกได้นักเตะอย่างฟิลโฟเดน เดียมดีแลบโคพาลเมอร์และก็แข้งอื่นๆอีกมากมายครับเป็นข้อพิสูจน์ถึงเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแม้พวกเขามีดาวรุ่งมากมายอยู่ในทีมแล้วนะครับแต่สโมสรเรือใบสีฟ้านะครับก็ยังต้องการที่จะดึงดาวรุ่งรายนี้มาเพิ่มเติมสู่สโมสรของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อปลุกปั้นดาวรุ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นสตาร์ในทีมชุดใหญ่ในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อพวกเขานะครับอาจต้องเสียเจมส์แม็กอาร์ตี้ที่สัญญาของเขาจะหมดลงไปในซัมเมอร์ปี 2023 นี้และก็มีท่าทีเหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นกำลังมองหาโอกาสในการลงสนามกับทีมชุดใหญ่แล้วและคงมีเพียงทางเลือกเดียวที่รับโอกาสนั้นนั่นคือการย้ายออกไปอยู่กับสโมสรอื่นเพราะทัพเรือใบตอนนี้มันยากจริงๆสำหรับเขาที่รับโอกาสนั้นอนาคตอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นซิตี้จึงได้มองว่าไซมอนว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะสามารถเข้ามาทดแทน หากว่าพวกเขาต้องเสียเจมส์แม็กอาร์ตี้ไปจริงๆ ซึ่งก็ประจวบเหมาะที่แข้งดาวรุ่งชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้วัย 18 ปีกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรของเขาในซัมเมอร์ปีหน้าที่ถึงนี้ ก็คงต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับซาบี้ไซมอนนั้นจะย้ายมาเมืองแมนเชสเตอร์หรือจะกลับไปร่วมทัพต่างดาวที่สเปนครับ สำหรับข่าวต่อมาซองเมนดี้ตำหนิสื่อลงภาพผิดคนส่อให้เห็นถึงการเหยียดสีผิวเอดูอาร์สเมนดี้ครับของเชลซีแล้วก็เฟอร์แลนด์นะครับของเรอัลมาดริดเรียกร้องเกี่ยวกับสื่อดังนะครับที่ใช้ภาพพวกเขาในการรายงานเกี่ยวกับเบนจามินเมนดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกตั้งกล่าวหาว่าข่มขืนและก็ล่วงละเมิดทางเพศสำนักงานอัยการของประเทศอังกฤษระบุว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่ามีแข้งทีมชาติฝรั่งเศสของเรือใบสีฟ้าได้ถูกตั้งข้อหาข่มขืน6กระทงและก็ล่วงละเมิดทางเพศอีก1กระทงหลังถูกควบคุมตัวนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนว่าเอดูอาร์ส และลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยซึ่งเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสร่วมกันแชร์ภาพหน้าจอของรายงานจากสื่อต่างๆนะครับที่ใช้รูปถ่ายของพวกเขาแทนที่จะเป็นเบนจามินที่น่าเศร้าว่าปี 2021 ในฝรั่งเศสและก็อังกฤษสำหรับบางคนเนี่ยคนผิวดำเนี่ยไม่มีชื่อหรือใบหน้าที่ชัดเจนมือกาวสิงห์บลูระบุเอาไว้ในอินสตาแกรมของตัวเองข้อผิดพลาดของภาพถ่ายเหล่านี้คือดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วกลับตรงกันข้ามการแยกแยะใบหน้าไม่ควรเป็นเรื่องที่ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกคนสวมเสื้อฟุตบอลที่ต่างกันครับ ข่าวสุดท้ายครับบอลชี้ลิเวอร์พูลเต็งคว้าสเตอร์ลิงจริงหรือไม่ ในขณะเดียวกันเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับกุนซือของสเปนที่มีการเปิดเผยต่อสื่อว่าเขาเองนะครับคงไม่อาจขวางลูกทีมได้หากยอดสโมสรอย่างบาร์เซโลนาทาบทามมาถึงตัวนักเตะจริงหลังจากที่สเตอร์ลิงให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนหากที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการลงสนามให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นกรณีดังกล่าวนะครับสื่อเมืองกระทิงดุเนี่ยชาบี้กุนซือคนใหม่ของรั้วคัมโนต้องการดึงสเตอร์ลิงไปเสริมทัพเนื่องจากเขามีความมั่นใจว่าสเตอร์ลิงนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมกับในระบบ 4-3-3 ของสโมสรอย่างไรก็ดีครับเป็นที่คาดการณ์ว่าบาร์ซ่านั้นซึ่งกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินต้องการยืมตัวสเตอร์ลิงไปใช้งานในขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะใช้วิธีการเจรจาแลกตัวกับ บาร์ซ่าโดยการยินดีจ่ายเงินก้อนเล็กเพิ่มเติมเป็นค่าตัวของเฟรงกี้ เดยองนอกจากสโมสรของกาตาลันแล้วนะครับอดีตปีกของลิเวอร์พูลรายนี้ก็ถูกลือว่าได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเจ้าของใหม่ด้วยกระทั่งล่าสุดกลายเป็นว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับต้องการคว้าดาวเตะผิวสีกลับสู่แอนฟิลด์ตามที่สื่อเมืองกระทิงอ้างกล่าวต่ออนาคตของสเตอร์ลิงบอลได้กำหนดอัตราต่อรองทีมใหม่ของเขา ออกมาแล้วนะครับว่าจะไปอยู่กับสโมสรไหนหรือว่าจะรับใช้แมนซิตี้ตามเดิมนะครับก่อนที่จะมีการโพสต์ในช่วงปิดหน้าหนาวในรอบหน้านะครับคือวันที่3กุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับคือปีหน้านั่นเองครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ